เขินตัวบิด แอฟ ทักษอร ลั่นแคปชั่นนี้ด้านนนกุลโผล่คอมเมนต์อย่างไว ต้องบอกเลยค่ะว่าเป็นดาราสาวรวมทั้งเป็นคุณแม่ลูกหนึ่งที่ฮอตสุดๆเลยล่ะค่ะสำหรับแอฟ ทักษอร ที่ถูกแฟนๆนั้นต่างจับจิ้นกับนักแสดงหนุ่มรุ่นน้องอย่างนนกุล ชานนท์ ซึ่งก่อนหน้านี้ทั้งคู่นั้นก็ได้ออกมายอมรับแล้วว่ากำลังคุยกันอยู่จริง แต่ถ้าเรื่องที่จะใช้สถานะคำว่าแฟนอาจจะต้องขอเวลาสักหน่อย ซึ่งก็ทำเอาแฟนคลับและคนในวงการเนี่ยกรี๊ดสนั่นกันเลยทีเดียว อีกทั้งแอฟและนนกุลนั้นก็ยังมีโมเมนต์น่ารักน่ารักคอมเมนต์กันไปมาให้แฟนๆนั้นได้ใจฟูกันอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดสาวแอฟนั้นก็ได้ออกมาโพสต์ภาพโปรโมทซีรีส์หารักด้วยใจเธอ Find Yourself ที่ได้แสดงคู่กับนนกุล พร้อมระบุแคปชั่นเอาไว้ว่า เชนน่ารัก ด้านนนกุลนั้นก็โผล่เข้ามาคอมเมนต์อย่างไวเอาไว้ว่า สบายไหมครับ ซึ่งงานเนี้ยแฟนๆก็แห่เข้ามาแซวกันสนั่น IG เลยล่ะค่ะ อาทิ นั่นโปรโมทหนังหรือโปรโมทแฟนคะ เขินค่ะ พรบช่วยเหลือคนโสดด่วนค่ะ น้ำตาลเกินหรือยังคะพี่หยิน หวานเจี๊ยบ ชมแฟนเก่งนะคะแม่ บอกรักกันแบบนี้นี่เอง น่ารักพี่หยินน้องเชน คนทางบ้านตุยก่อนอ่อนนะคะ แบบนี้ โอ้ยหมดกัดแล้วค่ะ พี่แอฟหนูเขิน อันนี้เขาโปรโมทละครหรือถ่ายพรีเวดดิ้งค่ะ เป็นต้น ออนแอร์ให้ได้รับชมเนี่ย 18 ธันวานี้แล้วค่ะ ยังไงก็อดใจรออีกนิดนะคะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ